ในที่สุดก็ถึงที่นี่แล้วสินะ โอเค โอ้ย ปืนลั่น โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Block City War นะครับ ใช่หรือเปล่า โอเค วันนี้เราจะทำการปล้นนะครับ ปล้น ปล้นเครื่องบิน ไหน มีใครอยู่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตังตัง ชอบมากเลยตังเนี่ยได้ตังแล้ว ไหนมีอะไรอีกไหมเฮ้ยอันนี้อะไรอะอะไรอะ อู้หู jetpack เฮ้ย เจ๋ง โอเค ผมจะถือว่า jetpack เป็นร่มชูชีพ โอเค ตอนนี้เราได้ ร่มชูชีพแล้ว หรือที่เรียกว่า jetpack นั่นแหละ เออ โอเค ตอนนี้มีบุคคลอันตรายเยอะมาก ตอนนี้ดูจากแผนที่ minimap ได้ นี่เป็นไงล่ะ สีแดงเต็มเลย โอเคแล้วล่ะทุกคน ตอนนี้เราถึง นี่แล้ว โอเค เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ พร้อม ปฏิบัติการในครั้งนี้จะต้องเป็นปฏิบัติการที่ล้นหลามมาก เราจะทำการขโมยยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมต้องพูดเสียงนี้ด้วย เราจะไปทำการขโมยเครื่องบินของ กองทัพนะครับ แต่ว่า ลำนี้เป็นเครื่องบินไม่มีจรวด แต่ของกองทัพนะครับ เป็นเครื่องบินมีจรวด ซึ่งเราต้องหาทางลงก่อนโดยที่ไม่โดนจับ แล้วด้านขวา ขวาบนจะมีคำว่าอะไรโซนๆอยู่นั่นน่ะ โอเค ถ้าลงตรงนี้เราจะไม่เป็นไรนะ ถือว่าตรงนี้เป็น safe zone ของเรา อันหนึ่งเลย ก็ว่าได้ โอเค ลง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  ตึง โอเคทุกคน โห แดงยิ่งกว่าตรงนู้นอีก ตรงนั้นเต็มเลย นะ หูแดงเต็มเลยอะตรงนี้ ทุกคนคิดไงดี ถ้าลงไปผมต้องโดน อาร์ พี จี ยิงแน่เลย โอเค สะดวก เฮ้ย มีคนเจอแล้ว เอาบิน ไป เอายิงใส่ตัวเองเฉยเลย โอเค ฮู้ แล้วก็ไปกันเลย ทุกคน เอาละวันนี้คลิปนี้มาเดี๋ยวมันจะจืดชืดก็ก็สักสักก่อน ก็ ก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายผมก็มีมุกอะไรจะมาให้เล่นหน่อย เดี๋ยวเครียดไป เดี๋ยวไม่งั้นคลิปผมจืดชืดแน่ โอเค นี่คำถามว่าแก้วอะไรไม่เต็มร้อยครับ แก้วอะไรไม่เต็มร้อย อ่า โอเค แก้วอะไรไม่เต็มร้อย ตอบ นะครับ จะบอกในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คำตอบคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะครับ นั่นไม่เต็มร้อยโอ้ตอนนี้เรามาถึงโซนใหม่แล้ว เป็นโซน อะไรไม่รู้ ตรงนี้มีอะไรไหม มีซอมบี้มาตรงนี้ คือมันเป็นโซนซอมบี้ไง นั่นนั่นนั่นโอ้โห มีคนติดเชื้อเต็มเลย ยิงได้เลยนะทุกคนตอนนี้ เห็นเป้าแดงไหม เฮ้ย ขนาดที่กักกันยังไม่รอดอีกเหรอ ไหนดูดิ เข้าไปใกล้ๆหน่อย คือถ้าเป็นรถอ่ะ มัน มันกัดทะลุรถได้ด้วย อืม เป็นไง คนที่ดีนะครับ เป็นคนดี เฮ้ย ไม่สนใจหน่อยเหรอ มันไม่สนใจทุกคน เฮ้ย ไอสองตัวนี้มันจะฆ่ากันทุกคน ดูข้างล่างดิ ดูข้างล่างมันจะฆ่ากันแล้วมา อ้าว เดินสวนเฉยๆเหรอ โอเค ไปสำรวจดูดีกว่าว่าแถวๆนี้มีอะไรกันบ้าง ด้านล่างมีซอมบี้ เฮ้ย ตรงนี้เรือขับได้หรือเปล่า ถ้ายิงได้ก็ขับได้อะ มันน่าจะขับไม่ได้อะ เพราะว่ามันวางของอยู่ ปุ่ม โอเค ขับไม่ได้นะครับ ปุ่ม ติดอะไรเนี่ย อืม โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า โอเค อัดอยู่ปะ เอ้า ทำไมมัน มัน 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 เดี๋ยว ทุกคน เราจะเจออะไรบางอย่างข้างล่างนะทุกคน แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันเป็นลักษณะเหมือนคุกอะ เราเข้าไปเราโห ติดอาวุธครบมือ ผมอยากเข้าไปสำรวจมากเลยอะ บนหลังลึกกัน ถ้าโหมดออนไลน์มันน่าจะไม่มีมั้ง นะ มันน่าจะไม่มีอะโหมดออนไลน์ โอเค แต่ว่าตอนนี้ เราขับมาก็ไกลนะ เฮ้ย ปั๊มน้ำมันนี่นะลงจอดเติมน้ำมันหน่อยนะทุกคนนะ ขอจอดเติมน้ำมันนิดนึง โอ้โห ข้างล่าง โอ้โห หืม ถ้ายิงแสกตรงนี้นะ รู้เรื่องอ่ะ นี่เอาได้นะ ปุ้ม เรียบร้อย ตายเกลื่อนครับทุกคน ตายเกลื่อน ถ้าคนเดียวไม่ค่อยอยากจะยิงอ่ะ นั่งอยู่กันเป็นกลุ่มนั่นนั่นนั่นอยู่กันเป็นกลุ่มเลย โอ้ย วิ่งอะไรกันนักหนาเนี่ย อุ้ยอย่าล็อกกินละชื่อ โอเค โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ Among Us นะครับ ตรงข้างหน้านี่ นี่นี่ด้านน่ะที่มี ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค แต่ตอนนี้เราจะไปที่กลอะไรสักอย่างหนึ่ง ไป โอเค ตอนนี้เราถึงพิกัดไหนไม่รู้ แถวหนึ่งในแมป โอเค ตอนนี้ภารกิจของเราคือค้นหาซากเครื่องบิน หู เดี๋ยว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  คือการค้นหาซากเครื่องบิน เอส สิบ เอส สิบหก นะครับ มีใครเห็นเครื่องบิน เอส สิบหก บ้าง ฮะ มีใครเห็น เอส สิบหก บ้าง ฮัลโหล มีใครเห็น เอ สิบหก ไหม ถามหน่อย ลงไปจอดดีกว่า อืม แถวนี้จอดได้ไหม บนเรือยอชต์ดีกว่าทุกคน แต่ว่าเกมนี้เครื่องบินบังคับยากมาก คือมันชอบเหวี่ยงไงเห็นไหมมันเหวี่ยงอะ โอเค โอเค ค่อยๆครับ คือมันต้องตั้งใจอะจะลงแน่ไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยึดเบรก ตึบ จอด จอดได้ไหม จอดได้ อ่า แล้วก็จำด้วยว่ามันลงด้านไหน อืม มีใครเห็น เอส สิบหก บ้างไหมครับ เอส สิบหก อะคะแถวเนี้ย มีไหมครับ เอส สิบหก อืม แถวนี้มี เอส สิบหก ไหมครับ มีใครเห็น เอส สิบหก ไหมครับ เออคุณพี่ครับ คุณพี่เห็น เอส สิบหก ไหมครับ ไม่เห็นอะไปหาเอง คุณพี่ครับ มี เอส สิบหก แถวนี้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน เฮ้ย นี่มันรถผมนี่น่ะ เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ โอ้เฮ้ย เดี๋ยว ปุ้ม เรียบร้อย นี่ไงสละ เฮ้ย เฮ้ย จริงอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันเป็นเพราะอะไร เออ นั่นดิ เป็นเพราะอะไร ไปแปะไปอีกคนนึง แปะ เอา แปะ แปะ อ่ะ แปะโดนไหม อยากระเบิดมากแล้วตอนนี้ โอ้โห ปืน โอ้โห อ่ะ แปะไม่โดน เปลืองไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้เหมือนที่ที่เห็น เห็น เหมือนที่ผมเห็นไหม ทำไมแปะไม่ได้ ไปยัง เออดี โอ้ คนเต็มไปหมดเลยแถวนี้ เฮ้ๆ สบาย อู้ ปุ้ม เป็นไงล่ะ ระเบิดใกล้คนอีกแล้ว โอเคทุกคน ผมจะทำการ แปะ ฉายาของผมคือนักวางแปะ เด่นไง วางแล้วก็แปะ วางแล้วก็แปะ น่าโอ้โอ้ อะไรอะ ตุ้ม ไอ้ตุ้มไปอีก ตุ้มไปอีกคน โอ้โห ตอนนี้ดูเดือดมากครับทุกคน เราต้องวางระเบิดให้ทั่วเกาะครับ วางระเบิดให้ทั่วเกาะครับตอนนี้ อุ้ยวาง ไม่รับจ็อบครับไม่รับ ไม่รับ อุ้มให้หมดอุ้ยอย่าตังตังตัง อุ้ยเดี๋ยวตัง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 แล้ววิ่ง ตังตังจ๋าตังตังขอตังก่อนขอตังก่อนจะตายไม่ว่ายังไงก็ตามขอตัง โอเคภารกิจตอนนี้คือการกลับไปยันเฮลิคอปเตอร์ โอเค jetpack นี่มีประโยชน์ตอนนี้แหละ ไป ไปครับทุกคน แต่สิ้นภารกิจเดี๋ยวยังไม่จบภารกิจ ไอ้ ไอ้ ผมเคยได้เป็นราชามงกุฎเพราะเครื่องบินลำนี้ด้วยนะ ตูมเรียบร้อย ไม่อยากไม่อยากจะโม้ อ่า คือไอเรือเนี่ยเก็บไว้อย่าเพิ่งยิงเพราะว่า เผื่อฮอแล้วตกเนี้ย เราจะได้ใช้ได้อยู่ ตูมไม่โดน โอเคภารกิจเราเห็นแล้ว แต่ผมจะขึ้นไปเก็บเงินตรงเนี้ย เฮ้ยแต่เกาะนู้นไม่เคยไปขอยองไปหน่อย มีอะไรอ่ะมันมีอะไร มันต้องมีอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไร ต่างใช่ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะเต็มเลย ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมผมจอดก่อน อ้าวกระสุนนี่เอง เฮ้ยอีกอันหนึ่งอ่ะ กระสุน เครียดเลย เอาละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ก่อนแล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เหมือนคนที่กำลังยังง่วงนอนนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะแล้วก็ฟังอ่าคลิปท้ายคลิปด้วยนะเอ่อ intro ก็ว่ามา